Hello, everybody. My name is Coral Hope Leo, your Miss Earth Thailand and Miss Earth Fire two thousand twenty-three. And today, I want to talk about mangrove trees and the large amount of benefits they bring to our Mother Earth. Mangrove trees act as a natural infrastructure, preventing erosion and absorbing storm surges. And when we talk about mangrove trees, we have to talk about the large amount of carbon they absorb on a daily basis, cooling down our Earth's temperature. They also act as habitats to many creatures that live around the area, beneficial to Mother Earth biodiversity. So please be a part of the change, help plant a tree, spreading awareness, and also help Mother Earth strive to live for another day. I love you guys, and I hope you guys will be a part of the impact we bring to our planet.
สวัสดีค่ะ แนนนะคะ Miss Earth Land Thailand สองพันยี่สิบสาม วันนี้นะคะ แนนก็อยู่ที่ป่าชายเลนอำเภอโคกขามจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยพวกเรานะคะก็มาทำกิจกรรมปลูกป่าชายเลนกันค่ะ ซึ่งป่าชายเลนเนี่ยมีความหลากหลายทางชีวภาพเป็นอย่างมาก มีทั้งต้นโกงกางปูแสมสารหรือสิ่งมีชีวิตมากมายรวมอยู่ด้วยกันค่ะ ป่าชายเลนนะคะเป็นที่แบบที่ที่ร่มรื่นอีกที่หนึ่งเลยก็ว่าได้ เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าตอนนี้เนี่ยโลกเรากำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนเป็นอย่างมาก ซึ่งเราจะรู้ได้เลยว่าป่าโกงกางเนี่ยต้นหนึ่งต้นนะคะ สามารถดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เป็นอย่างมากเลยแนนนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ มาร่วมกันช่วยปลูกป่าชายเลน เพื่อให้โลกของเรานั้นน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ บิวนะคะเภสัชกรหญิงกาญชนกสาถี Miss Earth Air Thailand สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ตอนนี้นะคะบิวอยู่ที่ป่าโกงกางจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ซึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพเลย วันนี้นะคะทาง Miss Earth เราก็ได้มาลงมือปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะคะ ให้กับป่าชายเลนที่นี่กัน รู้ไหมคะว่าความสำคัญของป่าชายเลนอีกที่หนึ่งคืออะไร คือเป็นแหล่งอนุบาลของสัตว์น้ำ ถ้าทุกคนสังเกตนะคะ จะมีน้องกุ้งหอยปูปลาที่จะตัวเล็กๆของเขา ที่เนี่ยแหละค่ะจะเป็นแหล่งอนุบาลของสัตว์น้ำ เป็นเหมือนกับว่าที่ protect ที่ป้องกันโดยเห็นว่าจะมีตัวรากของตัวตัวต้นโกงกางนะคะ ใหญ่มากเลยแล้วก็หลากหลายมากเลย ตรงนั้นแหละค่ะคือที่ซ่อนจากพวกสัตว์ใหญ่สัตว์อันตราย อีกอย่างหนึ่งก็คือป่าโกงกางเนี่ยเวลาน้ำพัดมานะคะ สามารถกักเก็บพวกแหล่งอาหารต่างๆ สารอินทรีย์ พวกแร่ธาตุต่างๆเนี่ยทำให้ที่เนี่ยมีอาหารสมบูรณ์นะคะ พร้อมที่เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์ที่แบบว่าน้องๆเข้ามาอยู่เนี่ยสามารถมีอาหารกินตลอดทั้งปีเลย แล้วก็สามารถเติบโตได้อย่างมั่นคง แล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกได้เลย ดังนั้นเนี่ยก็เลยอยากเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาปลูกป่าโกงกางเพิ่มพื้นที่สีเขียวด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ออมสินนะคะ วรินทร์ภูผาแล Miss Earth Water Thailand สอง พันยี่สิบสาม ค่ะ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะว่าพื้นที่บริเวณป่าชายเลนเนี่ยเขามีพืชพันธุ์หลายชนิดมากๆไม่ใช่แค่ต้นโกงกางอย่างเดียว แล้วพืชพันธุ์หลายชนิดเหล่านี้นะคะเขาจะไปช่วยบำบัดน้ำเสียนะคะ ช่วยคัดกรองน้ำเสียจากที่เราใช้บนบกนะคะ ก่อนที่จะไหลลงไปสู่ปากแม่น้ำค่ะ พื้นที่บริเวณป่าชายเลนเนี่ยเขาถือกันเลยนะคะ ว่าเป็นพื้นที่ที่ถือว่าเป็นเครื่องกรองน้ำทางธรรมชาติ หรือว่าระบบบำบัดน้ำทางธรรมชาติ ที่จะทำให้ความสมดุลน้ำนะคะอยู่ในระดับที่ดีค่ะ แล้วก็พื้นที่บริเวณป่าชายเลนนะคะ เขาจะไปช่วยชะลอการกัดเซาะของชายฝั่งนะคะ ให้มันอยู่ได้นานยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ชะลอการเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นลมแรงหรือว่าน้ำทะเลซัดสูงนะคะ ก็จะช่วยทำให้มันเบาลงได้ค่ะ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะให้มาปลูกป่ากันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ พิงค์ชวลักษณ์หมุนเล็บค่ะ Miss Earth Fire Thailand สองพันยี่สิบสาม ค่ะ วันนี้นะคะพิงค์ก็ได้มาร่วมปลูกป่าชายเลนนะคะ ก็ได้เห็นว่ามีสัตว์ต่างๆ ตัวเล็กๆ มากมายนะคะ อยู่อาอาศัยอยู่ในต้นโกงกางค่ะ ต้นโกงกางของเราเนี่ยถูกทำร้ายมากขึ้นไปในทุกๆปีนะคะ พิงค์อยากที่จะเชิญชวนนะคะ ให้ทุกคนหันมาช่วยกันร่วมปลูก ต้นโกงกางเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่าสัตว์ตัวเล็กๆของเราเนี่ยจะได้มีที่อยู่อาศัยแล้วก็ไม่สูญพันธุ์นะคะ ตรงนี้พิงก็เลยอยากให้ทุกคนนะคะ หันกลับมารักโลกของเรามากยิ่งขึ้น แล้วก็คำนึงถึงโลกสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำในแต่ละวันเนี่ยแค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตของเราแค่เล็กน้อยเนี่ยค่ะ ก็จะสามารถทำให้โลกของเราเนี่ยดีขึ้นได้อย่างแน่นอนในอนาคตค่ะ